โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมและก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม Art Studio นะครับ กับเกม Minecraft Java Edition บนมือถือนะครับผม คลิปนี้มาทำอะไร คลิปนี้จะมาเริ่มเล่นเอาชีวิตรอดซีรีส์นะครับ เดี๋ยวจะให้ซีรีส์นี้ว่าอัศวินมังกรนะครับ เพราะว่าลง mod อะไรนะเขาเรียก มังกรไปนะครับผม mod มังกรและอีกมากมายนะครับผม เดี๋ยวถ้าเล่นโอเคไม่กระตุกไม่อะไร เดี๋ยวจะทำคลิปสอนนะครับทุกคนนะ ส่วนคลิปสอนนั่นสอนนี่ยังสอนอยู่นะครับผม เดี๋ยวขอทำคลิปแป๊บหนึ่งนะพี่อาร์ตทำงานประจำไม่ค่อยว่างนะครับ โอเค พูดมากทำเพลงเราก็เริ่มต้นกันเลยนะผมนะ ปุ๊บนะ กระตุกหรือเปล่ายังกระตุกอยู่อ่ะ นี่พูดไม่ทันขาดคำนะ เริ่มแรกเดี๋ยวเรา เกิดในหมู่บ้านนะผม เกิดในหมู่บ้านเราก็ นะไปหาของฟรีในหมู่บ้านกันก่อน โอ้ยบ้านหลังนี้ประตูสองประตูอุ้ย ได้อะไรไม่รู้ ต้นอ่อนว้าวว้าว ขโมยอาหารกันเลย นะครับ ขโมยอาหาร ปึ๊บขโมยอาหารก่อน อันนี้ onion onion นะ onion หัวหอมนะครับผม มันจำเป็นในการ ทำฟาร์มต่อไปชุบออ achievement get รัวๆรู้สึกจะลื่นขึ้นเยอะ นะครับ อัดทิ้งไป สามสี่ คลิปแล้วทุกคนนะ มันกระตุกมากนะผม กว่าจะหา ไอ้นี่เจอนะผม กว่าจะหาอะไรนะการตั้งค่าเจอ อันนี้หมอยา โอเค achievement เราให้ทำอะไรบ้าง เอาไปปัก ไปปักต้นไม้หน้าบ้านเฉยเลย โอเคเอามาปักตรงอื่นไม่ได้ไม่ได้ โอเคไป หมู่บ้านรู้สึกมันจะห่างๆกันหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวสำรวจให้ทั่ว โอ้ หมด ลีฟเนี่ยอะไรวะ อ่านไม่ทัน มันมีตัวนี่เปล่า Achievement Crop Wild ไม่ใช่ทุกคน ไป เราเริ่มภารกิจหรือยังเดี๋ยว ขอสำรวจอีกนิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเริ่มตัดไม้นะ มันต้อง mod นี้ mod pack นี้เริ่มแรกมันจะเกิดในหมู่บ้าน ทุกทุก map นะครับผม เอาประตู <laughs> Engineering North สามสิบ มันแปลว่าอะไรทุกคน ให้เราไปทางเหนือหรือเปล่า อุ้ย มีเตียงโดเตียงสักอันก่อนดีกว่ามั้งอืม โดเตียงมาทุกคน Achievement Get นะครับผม เอ้า ไม่มีของ ไม่มีของไป เราก็ไปลำดับต่อไปแล้วกัน หลังไหนอีก หลังไหนอีก ไปหลังนี้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วสงสัยต้องไปเริ่มตัดไม้แล้วครับ กระตุกกระตุกนิดหน่อยกระตุก อันนี้พอรับได้นะไม่ ยังดูรู้เรื่องอยู่ หลังนี้มีอะไร ว้าว หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ขโมยแอปเปิลขโมยของกินนะ เริ่มแรกเราขโมยของกินจากชาวบ้านก่อนนะผม เนี่ยเพราะว่า เป็นครั้งแรกที่เกม Java บนมือถือ ครั้งแรกเลยเนี่ยครับ ครั้งนี้นะทดลองมา หลายวันนะครับ ไม่ได้ลงไม่ได้ทำคลิปลงเพราะว่าทดลองแอปอยู่นะผมที่สามารถเล่น mod pack ได้นะผม เล่น mod pack ได้แต่ว่าต้องไล่โหลดทีละไฟล์นะผมนะ ว่าโหลดทีละไฟล์แล้วมาลง โอ้สงสัยต้องเริ่มตัดไม้แล้วมั้งเนี่ย เหลืออีกหลังเปล่าอ้าว waystone อยู่ไหน มันต้องไปเปิด waystone นะไม่งั้นไอ้นี่ไม่ได้นะโทนหลังนี้เราเข้ายังเมื่อกี้เออเอาเอาหลังนี้ไม่มีหีบนะทุกคน โอเคไม่เป็นไรเรา เราต้องเป็นอัศวินนะครับผมพัฒนาตัวเองแล้วก็มาสร้างหมู่บ้านหลังนี้ให้มันโตนะฮะ เราต้องเริ่มต้นเอาชีวิตรอดแล้ว อาหารมีละ แต่ อืม ตัดไม้ละบ้านสำรวจยังไม่หมดเลยเนี่ย อ่า ตรงนี้เป็นนาข้าวของ เอ็น พี ซี อ่า มี มีอันนี้อยู่ มีไอรอนโกเลมนะผม โอเคไหมช้ามาพักหนึ่งแล้ว ตัดไม้กันดีกว่านะผม เราจะได้เริ่มต้นอ๋อไอชีวินเกตเราจะได้เริ่มต้น เอ้าเอาไฟโหมดมันก็บิวโหมดก็ถูกแล้วนี่หว่า เราเริ่มตัดไม้นะ เอ้า โอเค เดี๋ยวตัดไม้หนึ่งต้น มันก็ไบโอมนี้มันก็เยอะอยู่นะผมนะ ตัดไม้ก่อนอันดับแรกนะครับ ลงมอดไปเยอะพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวมาสอนลงมอดแล้วกันนะ โอเค ตัดได้หมดหรือเปล่า หมดหรือเปล่า ไม่หมดนะครับ มันสูงไปนะ ไป เนี่ย ลงมอดมันเลือกได้ไม่กี่ช่องอีก โอเค ตัดให้หมดดีกว่า มันน่าเกลียดนะ เว้นไว้ไม่รู้จะเว้นไว้ทำไมนะ ต้นไม้มันก็ดันสูงซะด้วยไบโอมนี้ มาตัดให้หมด ตัดให้หมด อ่ะ ดันค้างอีก ไม่ถึงแล้วทุกคน เฮ้ อะไรกันนี่ เหลือกี่บล็อก มันเหลือไม่กี่บล็อกนะครับ เดี๋ยวขอตัด ขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่ง ต่อให้สูงอีกว่ะ โอเค ติดใบไม้แล้วเนี่ย ตัดให้หมดต้นเลย เราจะได้ไป คาบของ ไปหาเหมืองเราอัปเกรดเป็นอาวุธหินนะผม เราจะเข้าสู่ยุคหินกันนะครับ ไม่ถึงเหรอ ไม่ถึง อ๋อ มันเป็นระบบ เป็นระบบปุ่มทุกคน มันไม่ใช่อันนี้ อ่า มีการกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง หมดเป้าไม่หมดนะเนี่ย สูงใช้ได้เว้ยเฮ้ย เอ มันอะไรเนี่ย บรรยากาศมันมืดเลยจังวะ เดี๋ยวต้องต่ออีกสองบล็อก ปึ๊บ หมดยัง บล็อกนี้ อุ้ย ยังมีอีกเหรอ มีเยอะแท้ โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยว อ่า ชีเมนต์เก็ตแล้ว หมดยัง หมดยัง หมดแล้วแหละ ทีนี้ ต้องทุบลงอีก เออ เอาไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว คลิปแรก sample sample ก่อนนะผม โอเค ปั๊บ ครับ ขาดวิ่งว่อนเลยมีตัวอะไรบุกหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย ได้เยอะอยู่นะ โอ้ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เอ้า ยังไม่หมดเลยเหรอ สิบเจ็ด โอเค ถึงข้างล่างแล้ว โอ้ย ต้นหนึ่งยี่ ยี่สิบบล็อกเลยเหรอ ใช้ได้นะเนี่ย เดี๋ยว ครับไอ้นี่ก่อนนะผม เอาไหนไม้ ไหนไม้ ปึ๊บ ครับเป็นไม้แพลงให้หมดนะผม มันไม่ใช่ไม้เบิร์ดนี่หว่า มันเป็นอะไรวะ อุ้ย ดู อ่ะ โอเคนะครับ กลับมาละ โอเค ไป หลับได้ตื่นหนึ่งพอดีเลยทุกคน ทุบเพชรข้าวตรงนี้ดูดิได้อะไรมั่ง โอเค achievement get แล้ว ไม่รู้อะไร unlock โอเค เดี๋ยวลำดับต่อไปเดี๋ยวเรา ครับ ไม้ ครับโต๊ะครับกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอ้ ได้สแต็กนึงพอดี ปึ๊บ แล้วก็ต่อไปก็ ครับโต๊ะครับ อ่ะ โอเค แล้วก็ วางโต๊ะ craft ปุ๊บแล้วเราก็ craft ไอ้นี่นะผม อาวุธไม้อ๋อไม่ ไม้ stick ไม่พอ craft ไม้ stick สี่อันแล้วก็ craft pickaxe ปึ๊บแล้วก็ craft pickaxe หนึ่งอัน เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปขุดหินดีกว่านะผมโอเค เราจะเอา pickaxe ไปเอ้ยไม่ใช่ pickaxe เอาโต๊ะ craft ไปก่อนเพราะข้างหน้าไปไม่รู้ มันจะเจอไอ้นี่หรือเปล่า เจอโต๊ะโต๊ะ craft หรือเปล่านะผมนะ ทีแรกลง mod M อะไรนะ เอ็ม เอ็ม Project อาร์ พี จี ไว้ด้วยนะผม ไม่ไหวนะโอ้โหใช้ความอดทนมากแล้วก็เล่นใช้เวลานานมากในการ เก็บเลเวลเพื่อที่จะใช้อาวุธนะผม บี อาร์ ก็เลยปลดออกนะผมเล่นแค่นี้พอนะ แค่นี้ก็โอ้โหเยอะแยะแล้วนะครับ แค่นี้ก็เกือบไม่รอดนะครับกระตุกมากเลยเนี่ยเพิ่ง ปรับตั้งค่าได้ render โคตรไกลนะครับผม ตรงนั้นเป็นบ้านหมอยาไปเดี๋ยวเราไปหา หาที่ขุดเหมืองกันก่อนเอาเอาติดติดติด โอเคไป ชุบ เหมืองของหมู่บ้านก็ได้วะนะ โอ้ย ดู texture เขาลงรายละเอียดเรามาพังของเขาหรือเปล่าวะเนี่ย เก็บไว้สวยครั้งอื่นนะ นายอาชีพอะไรนายโอ้ยเสื้อเขียวในตัวขี้เกียจเนี่ยทุกคน นี่ว่าแล้ว ปึ๊บเราจะไม่ยุ่งกับ texture เขานะฮะผมเดี๋ยวเราจะไปหา กองอื่นนะครับ เนี่ยลง detail ไว้สวยมากเลย โอเคปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ Left not บุรี not บุรีเหรอ ให้ออกจากเมืองไปทางเหนือเหรอใช่เปล่า ตีความหมายถูกหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะทุกคนเดี๋ยวขอเข้าเหมืองแป๊บหนึ่งเอาไม่ใช่เหมือง เป็น detail detail เดี๋ยวเราต้อง เราต้องหานี่ให้ได้ทุกคนมันขุดตรงไหนเดีย โอเคตรงนี้ละกันตรงนี้ไม่สวย ไปเดี๋ยวขุด มีคูดะ เฮ้ย เอ้า เฮือ โดน แม่มดทำร้ายทุกคน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แตกหนึ่งละ Entering อ่ะอุ้ยดอกไม้สวย มีแม่มดอยู่ด้วยทุกคนว่าเขียวๆเราเป็นเด็กอ่อนหัดอะเราทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ เก็บดอกไม้ชอบสีส้ม ไป ไปเรื่อยๆมันต้องหาเมล็ดข้าวเรื่อยๆ ตรงนี้มีเหมืองอีกที่หนึ่ง ลง detail สวยใช้ได้นะมอดเอ้า โอเคปั๊บปั๊บเดี๋ยวเก็บดอกไม้คืนก่อน เอา โหลดมั่วเลยทุกคน เดี๋ยวไปขุด ขุดเอาเองก็ได้มั้งเนี่ย pickaxe อยู่ไหนแล้วอ่ะพังแล้วเหรอ อ๋อ เออแล้วเมื่อกี้เราโดนตีตายเนาะ กด Y ปุ๊บ teleport ไปหาแล้วกันปุ๊บไปเก็บของก่อนทุกคนอุตส่าห์ เอ้ากดเลยอีกแล้ว โอ้ ตายแตกแตก เพื่อ โดนสถา โอ้ยโดนหลายสถานะเลยตายนะครับ โอเคเรายัง craft first aid ไม่ได้ ตัดไม้ใหม่ก็ได้เราอย่าไปอย่าไปสนมันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปแก้แค้น ในวันที่เราพร้อม craft ใหม่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเรายังไม่มีชุดเกราะเราป้องกันในนี่ไม่ได้ทุกคน เรายัง ไปไฟกับไม่ได้ มันมีคูลดาวหรือว่ามันมีอะไรมอดมันมีหลายอย่าง มันมีวิชอยู่ตรงนั้น โอเค อันนี้คืออะไร อ๋อเป็น detail ในการตกแต่งหมู่บ้านนะทุกคน คือเราตัดไม้ปุ๊บ ยังไม่ทันได้ขุดหินเลยอะ ครับใหม่ก็ได้ ปึ๊บแล้วก็คราฟโต๊ะคราฟใหม่ ปึ๊บ เอาวางมั่วแล้วเอ๊ะ โอเคแล้วกดที่โต๊ะครับปึ๊บวางโต๊ะครับ แล้วก็ครับ pickaxe ใหม่ เหมือนเดิม ครับไม้ stick หนึ่งอัน แล้วก็ครับ pickaxe นะครับเราต้องไปหาขุดหินนะครับ เพื่อที่จะทำการ เข้าสู่ยุคหินให้ได้นะผมไป เราต้องหา หาตรงไหนดีตรงนี้มันก็หมู่บ้านวดีกาดชื่ออะไรไม่รู้ มาขุดใกล้ๆทะเลก็ได้วะ อ่าไปลงในเหมือง เหมืองไอ้นี่เอาแล้วกัน โอเค pickaxe อยู่ไหนอ่ะ เปิดใหม่กัน เอาลืม craft pickaxe ทุกคน เดี๋ยววางโต๊ะ craft ก่อน โอเคเอากดไม่ติดอีก เป็นอะไรอีก โอ้ย โอเคเดี๋ยวลองย้ายช่องดูปึ๊บอ่ะโอเคเดี๋ยวเราครับ ครับ pickaxe แป๊บนึงนะผมขุดหินต่อ ปึ๊บ ไป โอเคเสร็จแล้ว ทำการขุดหินเลย โอเค achievement ขึ้นแล้วเข้าโหมด ขโมย cover โซน detail เขาหน่อยปึ๊บ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ ขุดมาสักเท่าไหร่ดี ทำลายเหมืองเขาก่อนทำลายเหมืองเขาก่อน ปึ๊บ มันมันมี cooldown ด้วยเหรอ ไม่ได้โจมตีเขานะ นี่มันเป็นการ หมอ built-in นะผม gravel นะผมเขียนเมื่อกี้ เนี่ยมันมี cooldown ด้วย มันไม่ขุดหรอบอกมัน cooldown mod เลยไงวะเนี่ย ขุดได้ก้อนหนึ่ง cooldown ทีหนึ่งขุดได้ก้อนที cooldown ทีหนึ่ง เอเมื่อไหร่จะเสร็จ โอเคสิบห้าก้อนพอมืดเลย ออกทางไหนเนี่ย ทุบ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 เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวม่อนเกิดนะทุกคนไม่ได้เฮ้ยชุบชุบ ออกทางไหนแล้วทีนี้ กาดมาทำอะไรในนี่ เอาน้ำท่วม กาดตกหลุมนะทุกคน เดี๋ยวไปหานอนในหมู่บ้านก่อนดีกว่านะครับเก็บทรายออก โอเคที่นี้ไม่พื้นฐาน เอาอยู่ตรงไหนแล้ว กาดขึ้นมาลงไปทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมาจะลงไปทำอะไร เอาขูดให้อีกบล็อกหนึ่งขึ้นเป็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เออขึ้นมารักษาหมู่บ้านลงไปทำอะไรข้างล่าง ปึ๊บ อยู่แถวพอดีโอ้มีฟาร์มหมูด้วยทุกคน ปึ๊บแถวนี้มีบ้านให้นอนสักหลังไหมเนี่ย เลฟนอต นอนทางไหนแล้วเนี่ย มืดตื้อๆเลยมืดตื้อๆ โอเคเดี๋ยวไปนอนบ้านหลังนี้ก็ได้นะผม Enter North บุรี แสดงว่าให้ไปเมืองทางเหนือหรือเปล่าวะ อ่าโอเคเดี๋ยวเรานอนบ้านหลังนี้ก่อนนะผม ชุบ โอเค โอเคเดี๋ยวคลิปแรกพี่อาร์ตคิดว่าขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอ่าได้มอดใหม่เล่นแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ